เป่าลม เป่าลม
นั่นก็คือกัน
อ่า
ก็นั่นละจิบเออมา
บ้านน้ำลีเมืองหยังก่ะ เมืองสำพัน แขวงพงสาลี ไปบุนใต้อีกสี่สิบหลักสิ สบายดี สบายดี เฟืองรถจวบแตกครับ ขาโหด ขาแรงดูที่เนี่ยพลัง เออ ฝรั่งกลางทางครับ จะไปพงสาลี เอามอเตอร์ไซค์มา เลยแวะทักทาย เมืองบุนใต้ครับ พงสาลี เรามาถึง เกือบบ่ายสองครับ บุนใต้กำลังสอบถามเส้นทาง ว่าจะไปต่อมันจะมืดก่อนไหม เมืองยอ
บ้านยอ
บ้านยอ เมือง
เมืองบุนเหนือ
บุนเหนือ
แขวง phongsali
แขวงพงสาลี เมือง เรามาถึง ห้าโมงแล้วครับ เย็นๆพอดี บ้านน้ำลีเมืองหยังก่ะ เมืองสำพัน แขวงพงสาลี ไปบุนใต้อีกสี่สิบหลักสิ สี่สิบสี่แล้วบุนเหนือล่ะ ร้อยปลาย ก่อนบุนเหนือมีบ้านอื่นบ่ บ้านหยัง
เช้าวันที่เจ็ด
เป่าลม
มีนาคม สองห้าหกหก ครับ
อ่า
เสียงนกเสียงกาเสียงไก่ปลุกให้เราตื่นตามธรรมชาติครับ
ก็นั่นละจิบเออมา
ฮะ
เราเปิดเราจะมาก็นี่ โอ้ยเราเปิด
ร้านเฝอ อยู่ ติดกับที่พักครับ เป็นแม่ลูกกันครับ เขาก็แนะนำให้มารอกินเฝอ กำลังต้มร้อนๆครับ ต่อด้วยไข่ดาว กับข้าวเหนียว ทำง่ายหาง่าย พร้อม ห่อไปกินกลางทางด้วยครับ
สบายดี
สบายดี
เช้านี้หมอกลงเยอะครับ มองไม่ค่อยเห็นทาง อากาศก็หนาว เราออกจากบ้านน้ำลีประมาณสองโมงเช้าครับ มุ่งหน้าไปทางบุนใต้ ส่วนจะไปถึงบ้านยอหรือไม่ ต้องดูสภาพเส้นทางกับกำลังของเราในตอนช่วงท้ายๆครับ
สบายดี
ก่อนออกปั่นทุกวันเราก็ตรวจเช็คจักรยานเบื้องต้น ปัดปัดถูถูฝุ่น อย่างน้อยเราก็ตรวจเช็คดูลมยาง เบรก เกียร์ หยอดน้ำมันโซ่ พื้นๆพวกนี้ครับ ถ้าจะฝึกให้เป็นปกตินิสัย เราก็หาเวลาอาจจะช่วงเย็นหรือช่วงเช้า เช็ดถูฝุ่นจักรยาน ระหว่างที่เราทำความสะอาด มันจะทำให้เราได้ตรวจเช็คจักรยานไปในตัวครับ อาจจะไปพบเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ ก็จะได้แก้ไขซ่อมแซมก่อนที่ออกปั่นในทุกครั้งครับ เพราะว่าการปั่นทัวริ่ง เราฝากชีวิตไว้กับจักรยานครับ เพราะเราปั่นกันแทบทุกวันขึ้นเขาลงห้วย ใช้จักรยานแทนรถยนต์แทนมอเตอร์ไซค์ ในหนึ่งวันเราอยู่บนหลังอานเนี่ย แปดชั่วโมงเป็นอย่างต่ำครับ ในทุกวัน เพราะฉะนั้นหากจักรยานเราไม่มีความพร้อม หรือคนปั่นไม่มีความพร้อม ก็ไม่ควรออกปั่นครับ มันอันตรายครับ ตัวจักรยานเองก่อนที่จะออกทริป เราก็ตรวจเช็คจักรยาน ว่ามีส่วนไหนชำรุดบกพร่องบ้างหรือเปล่า ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็อาจเกิดเป็นปัญหาใหญ่ระหว่างเดินทางได้ครับ เพราะฉะนั้นจุดไหนที่จะเป็นปัญหา พอที่จะซ่อมแซมได้ก็ซ่อมแซม หรือหากจะต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ก็ต้องตัดใจเปลี่ยนครับ ของเก่าก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ได้ครับ ไม่ทิ้งครับ
ดอกแขมเต็มเลยครับ ช่วงจากน้ำลีไปบุนใต้ เนี่ยได้ อันนี้บ้านยัง สบายดี เฟืองรถจวบแตกครับ ขาโหด ขาแรงดูที่เนี่ยพลังกด กดซะจนเฟืองแตกหลุดออกมาเลยครับ ขึ้นเขายาวๆเนี่ยฮะเราจะไปกันยังไงล่ะทีนี้ เจอฝรั่งกลางทางครับ จะไปพงสาลีเอามอเตอร์ไซค์มาเลยแวะทักทายกัน นี่เป็นบ้านเก่าเนาะ แล้วเอาบันไดออกแล้ว
เมืองบุนใต้ ตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข หนึ่ง เอ ห่างจากพงสาลี เก้าสิบ กิโลเมตร มีแม่น้ำบุญไหลผ่าน ซึ่งเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนที่บ้านบุนใต้ เป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้า และใช้ทำการเกษตร
ถามเส้นทางดูยัง
เปล่าผมมามาจอดนี่เลย
เนี่ยบุนใต้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เดี๋ยวถามทาง ถ้ามันเหตุดูเหตุการณ์ก่อน มีที่พัก
บ้านน้ำยอเหรอ
อ่าบุนเหนือไม่ถึงอยู่แล้ว
อะ
บุนเหนือไม่ถึงอยู่แล้ว
บุญเหนือไม่ถึงหรอก
ที่เมืองบุนใต้ เราแวะสอบถามเส้นทางให้แน่ใจว่า ระยะทางความชัน แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องที่พักครับ ถ้าเราไปต่อ แล้วเกิดทางมันชันมากจนทำเวลาลงเขาไม่ทันก่อนมืด ก็จะลำบากครับ อีกอย่างครับ เรื่องที่พัก ต้องกะให้ไปถึงที่พักก่อนที่จะมืดครับ เพื่อความสะดวกปลอดภัยในการปั่นครับ
ให้ถามทางเนี่ย ไปไปทางนี้ก่อนถึงบุนเหนือมันมีมันมีหมู่บ้านใดที่มีเฮือนพักเนี่ยบ่
บ้านน้ำยอ
มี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 เฮือนพักบ่แถวนั้น ไปจากนี้จักหลัก เศร้าป่ายทางทางเขาหลายบ่ ฮะ ขึ้นเขาบ่ มันขึ้นขึ้นภูบ่ ขึ้นภูสูงบ่ หลายบ่ จักจักหลักหูบ่ ยี่สิบกว่าโลขึ้นขึ้นเขาแน่นอนแต่ไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวต้องถามอีกถามอีกจุดนึงถามถาม เมืองบุนใต้ครับ พงสาลี เรามาถึง เกือบบ่ายสองครับบุนใต้กำลังสอบถามเส้นทาง ว่าจะไปต่อมันจะมืดก่อนไหม เพราะ มันจะลำบากเรื่องที่พักครับ ที่พักบางจุดจะไม่มีครับเราต้องถามให้มั่นใจก่อน สบายดี สบายดี
หลังจากสอบถามข้อมูลเรื่องเส้นทางที่พัก เรียบร้อย พวกเราก็ตัดสินใจ ไปกันต่อครับ เป้าหมาย กะให้ถึง บ้านยอครับ ถึงจะมีที่พัก ให้เราได้หยุดพักแรม กลางทางได้ครับ
ไป ก่อนถึงบุญเหนือเนี่ยตอนนี้บอกไม่มี ไม่มีที่พัก คนนี้เป็นคนเดินทางเขาต้องถามมันดิ ก็เดินทางนี่มันถึงจะรู้ไงอันนี้บ้านยัง
บ้านยอ
ฮะ
บ้านยอ
บ้านย่อ เมือง
เมืองบุนเหนือ
ฮะ
เมืองบุนเหนือ
เมืองบุนเหนือแขวง
phongsali
แขวงพงสาลี ยอ
บ้านยอ
บ้านยอ เมือง
เมืองบุนเหนือ
บุนเหนือแขวงพงสาลี อ๋อ บุนเหนือแขวงพงสาลี
เรา แวะซื้อ อาหารเย็น ที่ตลาดบ้านยอ พอเข้าที่พักแล้วก็ไม่ต้องออกมาอีกครับ ต้องรีบซื้อไว้ครับ เพราะร้านค้า พอมืดค่ำแล้วเนี่ยเขาจะปิดกันเร็วครับ จะหาของกินลำบาก เพราะฉะนั้นต้องตุนไว้ตั้งแต่กลางวันเลยครับ
ตรงนี้ตลาดครับ
หลังจากได้อาหารมื้อเย็นที่ตลาดบ้านยอ เสร็จแล้วก็ปั่นต่อไปยังที่พัก ห่างออกไปอีกประมาณ สองกิโลครับ มีที่เดียวครับ ที่พักที่บ้านยอ ไม่ต้องเลือกให้ยุ่งยากลำบากใจครับ ถึงที่พักพอมีเวลา ผมก็เลยจัดการซ่อมเบรกหน้า วันนี้ขึ้นลงเขาเยอะครับ ใช้เบรกเยอะ ทำให้เคลื่อนมีเสียงเบียด ทางฝั่งตะเกียบด้านขวา ก็เลยปรับแต่งนิดหน่อยพอใช้ได้ เส้นทางแถบลาวเหนือ ไม่ว่าจะเป็นเวียงภูคา หลวงน้ำทา อุดมชัย หรือพงสาลี ภูเขาเยอะทั้งนั้นครับ ต้องใช้ทั้งเกียร์ทั้งเบรกเยอะ ส่วนจักรยานอีกคันของจวบ เฟืองหลังแตกครับ ช่วงขึ้นเขาบ้านสโนใหม่ ช่วงนั้นภูเขาขึ้นลงเยอะครับ ต้องใช้เกียร์ปรับเปลี่ยนอยู่บ่อยๆ เล่นซะจนเฟืองหลังแตกครับ เฟืองแตกนี่ไม่สามารถซ่อมได้ครับ ต้องเปลี่ยนอย่างเดียว ซึ่งในแถบนี้ไม่มีหรอกครับ ที่พงสาลีก็ไม่มีร้านจักรยานที่พอจะเปลี่ยนเฟืองให้ได้ เขาไม่มีอะไรขายครับ ก็จะเป็นร้านจักรยานธรรมดา ถ้าจะต้องเปลี่ยนก็ต้องไปเปลี่ยนที่เดียนเบียนฟู ที่อุดมไซก็ไม่มีครับ สอบถามแล้วเขาก็ยืนยันว่าไม่น่าจะมีที่อุดมไซ ถ้าเราย้อนกลับไปก็จะเสียเวลาเปล่า ก็คิดว่าต้องไปเปลี่ยนที่เดียนเบียนฟู แห่งเดียวครับที่ใกล้ที่สุด ซึ่งจะต้องออกด่านลาวเข้าเวียดนามที่เดียนเบียนฟูก่อน ถึงจะเปลี่ยนได้ ระหว่างนี้ก็จำเป็นจะต้องใช้แบบเฟืองแตกเป็นเฟืองที่เจ็ด เวลามาถึงเฟืองเจ็ดก็ใช้วิธีกดข้ามไปครับ พอแก้ขัด พาไปให้ถึงจุดหมายก่อน รอจนถึงเดียนเบียนฟู แล้วค่อยเปลี่ยนเฟืองครับฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีมีเงินใช้กันทุกคนครับ